สวัสดีผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอก มื้อนี้เฮาสิมาจัดเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับ หลังจากที่เฮาไปไสมามื้อเช้านะครับ ได้ปลาไหลมาสองตัว ตัวบักใหญ่ครับ สองตัวได้เต็มถาดเลย ถาดใหญ่นะครับนี่ เฮาสิจัดเมนูผัดเผ็ดครับ นี่ครับ เครื่องพริกแกง เฮากำลังสิตำพริกแกง พริกแกงตำเองนะครับ มันจะหอมครับ นี่ มีข่าตะไคร้ มีหัวหอม ใบมะกรูด พริกแห้งครับ กระเทียมครับ ใบกะเพราครับ นี่เฮาไปตำโขลกให้แหลกเลยครับ ครับ หลังจากที่เฮาตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อย เฮาเตรียมตัวไปผัดกันเลยครับ ขั้นตอนการผัดก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ครับ น้ำมันร้อนแล้วเฮาก็เอาเครื่องที่โขลกไว้ลงมาเลยครับ ไป ผัดเลยครับ
หอม
เฮาก็ผัดเครื่องให้หอมครับ ผัดจนเครื่องหอมเลยนะครับ สูตรของเฮานี่บ่มีคาวครับ
คาวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิด ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดจนกว่ากลิ่นจะฉุนออกมาเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไฟอ่อนๆนะครับ ครับ หลังจากผัดเครื่องให้หอมแล้วเฮาก็ นี่ครับ ปลาไหลที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ กับเครื่อง ผัดให้หอมๆครับ
ค่อยเคี่ยวไฟอ่อนๆเนาะ ไปเรื่อย
ๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยครับ สูตรของเฮาเนี่ยบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหยังหลายนะครับ เครื่องปรุงหลักมีแต่เกลือ ชูรส น้ำตาลเท่านั้นครับ เฮาสิบ่ใส่ซอสครับ บ่ใส่ซอสเลยนะครับ น้ำมันหอยก็บ่ใส่ครับ ครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงมีหยังหลายครับ เกลือ ชูรส น้ำตาลครับ บ่ต้องใส่ซอสนะครับ สูตรเฮาบ่ใส่ซอสครับ ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน หลังจากเฮาปรุงเครื่องแล้ว เฮาก็ใส่นี่ครับ
เขือพวง
เขือพวง บักแข้งครับ
บ้านเฮาเอิ้นบักแข้ง
เพราะว่าแข้งสุกยากครับ ใส่เลยครับ คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวมันแข็งที่สุกพอดีสุกเรียบร้อย
หลังจากนั้น ปิดฝาหม้อไปครับ
โอ้
ครับ หลังจากปลาไหลเฮาสุกแล้ว เฮาก็นี่ครับ ใบกะเพราลงเลยครับ บางคนอาจจะใส่กระชายไปนำ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ครับ ใส่ไปเลย กะเพราเน้นๆ ครับ แล้วคนให้เข้ากันครับ นี่ นะครับ พอใบกะเพราสุกแล้ว เฮาก็ชิมครับ รสชาติแจ๋วครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมตัวตักใส่จาน กินกันเลยครับ ผัดเผ็ดปลาไหลเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ นี่ครับ สีสันครับ เฮาก็เตรียมตัวยุ้มกันได้เลยครับ เอา มาครับ มาที่นี่
ซอยพี่น้องซอย
หลังจากเฮาผัด
แซ่บ
แล้วเรียบร้อยนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลตัวใหญ่ครับ ยำกันเลย
พอดีเลยรุ่นนี้ ยำกระดูกได้ครึ่งเลยว่ะ
พอดีเลย เจ้าหน้าบัดนี้เอามาเบ็ดหน่อยไปนำ หมูหน่อยก็หยอดลงโลด หยอดตามหน่อยโลด
มาถอดเบิดตัว
มาแล้ว ตัวนี้หน่อยเอา ถ้ามันบ่อันนั้นไปตัด มีบ่ปลาฟ้าในเขื่อน บ่มีบ่
มีเนาะ
เขาตัดเอียนใส่
เดี๋ยว
แต่บางไง ใส่กระสอบบ่ได้แล้ว ตัวนั้น
ใส่กระสอบบ่ได้ก็ว่าแม่น 20 โลเตินพู้นแหล้ว
กลุ่มสองคนเนาะ เครื่องน้ำเลย แล้วเมื่อว่าสิพากันเฮ็ดอยู่ เอาไปค้างที่ซุ่มไว้
จ้ะ
อยู่บ้าน ซุ่มไก่ จะเห็นเสียงอีเหลือมบ่ เสียงตัวมีคนอยู่อะ
เสียงตรงฝากนั่น
ลมบ่มี บ่ค่อยได้แล่นว่าวครับ
ไปรถมื้อแลง
ไปแล้วฝนตกแหล่บ่ตกแหล่อยู่ เบิ่งอากาศว่าฮ้อนอีหลีเด้อมื้อนี้ จะว่าบ่ เดี๋ยวได้บ่ลงได้สวนบัดนี้ เบิดมื้อ เรียบร้อย ให้น้ำก็แล้วแล้วเด้
มื้อเช้านี่บ่ ให้ยังว่าฝนสิตกอยู่
ให้มื้อละสองไฮ่เนาะ
เห็นเบ็ดบ่ตัวนั้น เห็นเบ็ดอยู่บ่
ตัวใหญ่ฮะ บ่มี
พาเบิ่งคักอยู่บ่
ถามอายุสิ
อุ้ย
เอาบ่
มันมีฮอย
จะมีฮอยอยู่แม่นบ่
เบ็ดกอปากมัน
แต่ว่ามันหลุดออก เพราะมันหัก มันสิหลุดออกอย่างมันเนาะ มันขาดไป
มันปากมันเป็นบาด
เนี่ยมันหักปลายเนาะ
จ่องปลายมันครับ
เคยเห็นบ่ บ่ทาย
นี่ครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ ขอยุมก่อนครับ หิวข้าวแฮง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มีเพียงเท่านี้แหละครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ